นี่คือบทความอธิบายเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์ Same Dragon Max Harderst ปี 2026 ความยาวประมาณ 800 คำในภาษาไทยคอรัส รถแทรกเตอร์ Same Dragon Max Harderst 202 น ปี 2026 วงการเกษตรกรรมทั่วโลกกำลังเผชิญความท้าทายใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประสิทธิภาพการทำงาน ความทนทานและการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว รถแทรกเตอร์รุ่นใหม่จากค่ายเซมภายใต้ชื่อ Dragon Max Harderst 2026 จึงถูกพัฒนาออกมาเพื่อตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความแข็งแกร่ง ความอเนกประสงค์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยการออกแบบและรูปลักษณ์ภายนอก Dragon Max Harderst มาพร้อมกับการออกแบบที่สะท้อนความดุดันตามชื่อรุ่น Dragon ตัวถังมีโครงสร้างที่แข็งแรงทนทาน สามารถรับแรงสั่นสะเทือนได้ดี และมีระบบป้องกันการสึกหรอจากการทำงานต่อเนื่องในพื้นที่สมบุกสมบัน ไฟหน้าแบบเลดทรงทันสมัยให้ความสว่างชัดเจนแม้ในช่วงกลางคืน หรือพื้นที่ทัศนวิสัยต่ำรถมีโครงสร้างที่สูงโปร่งพร้อมฐานล้อกว้างทำให้มีเสถียรภาพสูงขนาดลากจูงอุปกรณ์การเกษตรขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังถูกออกแบบให้มีการไหลเวียนอากาศที่ดี ช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพองค์ยนต์และสอใจสำคัญของแทรกเตอร์รุ่นนี้คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเจเนเรชันใหม่ที่ถูกปรับปรุงเพื่อให้มีทั้งพลังและความประหยัดเชื้อเพลิง กำลังเครื่องยนต์อยู่ในระดับที่สามารถรองรับงานหนักได้ ไม่ว่าจะเป็นการไถนาการคราดหรือการลากอุปกรณ์ปรับพื้นที่ขนาดใหญ่บส่งกำลังแบบ Power Shift อัตโนมัติทำให้ผู้ขับสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลโดยไม่สูญเสียแรงบิด ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดพัก ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD เสริมความมั่นใจในทุกสภาพพื้นดิน ไม่ว่าจะเป็นดินโคลนดินแข็งหรือพื้นที่ลาดชันเทคโนโลยี All Max Harderst 2026 มาพร้อมกับเทคโนโลยี Smart Farming ที่ทันสมัยเช่นระบบ GPS Guidance ที่ช่วยกำหนดเส้นทางการทำงานอย่างแม่นยำ ลดการซ้ำซ้อนในการทำงานและประหยัดเชื้อเพลิง ระบบเซ็นเซอร์วัดประสิทธิภาพของเครื่องยนต์และระบบไฮดรอลิกที่สามารถตรวจสอบได้แบบเรียลไทม์ผ่านหน้าจอแสดงผลดิจิทัลออกจากนี้ยังมีระบบ auto control ไฮดรอลิกที่ช่วยควบคุมแรงกดของอุปกรณ์เกษตรให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ทำให้ได้ผลงานที่สม่ำเสมอและลดการสึกหรอของอุปกรณ์ห้องโดยสารและความสะดวกสบายองค์โดยสารของ Dragon Max Harderst ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การทำงานที่ยาวนาน เกษตรกรสามารถนั่งทำงานได้หลายชั่วโมงโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า เบาะนั่งปรับระดับได้ตามสรีระพร้อมระบบกันสะเทือนเพื่อลดแรงสั่นสะเทือนจากพื้นดิน พวงมาลัยแบบปรับไฟฟ้าและแผงควบคุมดิจิทัลที่ใช้งานง่ายใช่วอให้ผู้ขับไม่ต้องเสียเวลาเรียนรู้เมาะบอบอปรับอากาศอัตโนมัติและฉนวนกันเสียงคุณภาพสูงทำให้บรรยากาศภายในห้องโดยสารเงียบสงบ สามารถทำงานได้อย่างมีสมาธิแม้ในสภาพอากาศที่ร้อนหรือมีฝุ่นมากความทนทานและการบำรุง Max Harderst 2026 ได้รับการพัฒนาให้มีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ โครงสร้างตัวรถและระบบขับเคลื่อนใช้วัสดุเกรดสูงที่ทนทานต่อการกัดกร่อนและแรงกระแทก ระบบกรองอากาศและกรองเชื้อเพลิงถูกออกแบบมาเพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ในพื้นที่ที่มีฝุ่นหรือสิ่งสกปรารอบำรุงรักษาเป็นเรื่องง่ายเนื่องจากมีจุดตรวจเช็คที่เข้าถึงได้สะดวก พร้อมระบบแจ้งเตือนการซ่อมบำรุงล่วงหน้าผ่านจอคอนโซล ช่วยลดความเสี่ยงในการหยุดทำงานกระทันหัน และทำให้รถแทรกเตอร์พร้อมใช้งานความคุ้มค่าและอนาคตของการเกษตรงอที่ทำให้ Dragon Max Harderst 2026 โดดเด่นไม่ใช่แค่พลังหรือเทคโนโลยี แต่ยังรวมถึงความคุ้มค่าในระยะยาว ด้วยการออกแบบที่เน้นการประหยัดพลังงาน การลดต้นทุนเชื้อเพลิง และความสามารถในการทำงานหลายรูปแบบในคันเดียว เกษตรกรสามารถใช้แทรกเตอร์รุ่นนี้ในการปลูกพืชหลายชนิด ตั้งแต่การไถการเพาะปลูกไปจนถึงการเก็บเกี่ยวนอนาคตที่เกษตรกรรมต้องพึ่งพาความแม่นยำและเทคโนโลยีมากขึ้น Dragon Max Harderst 2026 จึงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในเครื่องจักรสำคัญที่จะช่วยยกระดับการผลิตและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของเกษตรสร Same Dragon Max Harderst 2026 คือแทรกเตอร์ที่รวมความแข็งแกร่ง ความล้ำสมัยและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการเครื่องจักรที่สามารถทำงานหนักได้อย่างต่อเนื่อง มีเทคโนโลยีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ Dragon Max Harderst 2026 จึงไม่ใช่เพียงแค่แทรกเตอร์แต่เป็น คู่หูแห่งอนาคต ที่พร้อมพาเกษตรกรรมก้าวสู่ยุคใหม่อย่างแท้คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชันสั้นกว่าสำหรับโพสต์ Facebook YouTube พร้อมหัวข้อคำอธิบาย keyword และแฮชแท็กภาษาไทย ด้วยไหมครับ นี่คือบทความอธิบายเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์ Same Dragon Max Harderst ปี 2026 ความยาวประมาณ 800 คำในภาษาไทยคอรัส รถแทรกเตอร์ Same Dragon Max Harderst 202 นปี